Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษา เรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะ ใครที่อยากผูกจิตผูกรักอยากปรึกษา เบื้องต้นฟรีก็แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสานะคะ หรืออยากจะบูชาเครื่องรางก็แอดไลน์มาได้นะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ 10เหรียญ The Star <coughs> 6ดาบ คนคนนี้นะคะ เขา จริงๆเขารักคุณนะ แล้วก็ เขามีความคาดหวัง ที่อยากจะเป็น ครอบครัวกับคุณนะคะ มีความเป็นครอบครัว มี การไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ที่ยั่งยืนเขาวางแผน อยากแต่งงาน อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา อยากให้คุณเป็นพ่อของลูกเขานะคะ แต่ว่า พี่ไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ยยังคบกันอยู่ไหม เพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดถึง มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเคยมีโมเมนต์ที่ดีต่อกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ยังมี หลายสิ่งหลายอย่างให้ระลึกถึงนะคะ เป็นความทรงจำดีๆเฉยๆ ไพ่ The Empress แสดงว่า เขาอยากจริงจังกับคุณนะ แต่มันมีเรื่องของรักสามเศร้า เรื่องของ เหมือนกับ การโกหกปิดบัง มีเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ อยากจริงจังแหละ แต่จริงจังไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังคง ไปต่อไม่ได้นะ มันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ มัน ไปต่อไม่ได้ตามสิ่งที่คาดฝัน สิ่งที่คาดหวังเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ จริงจังกับคุณนะ รักจริงๆเลยแหละ แล้วก็อยาก เป็นครอบครัวเดียวกันแหละนะคะ แต่มันติดตรงที่ว่า มันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาก่อน หรือ ในกรณีที่ เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถเป็นจริงได้นะคะ The Empress เข้ามา ใช่ มันมีเรื่องของบุคคลอื่นแน่นอนอะ คือคนคนนี้บอกเลยว่าอยากมีลูกกับคุณแน่ๆนะ คุณอาจจะเคยคุยกันเรื่องของการมีลูกก็ได้นะคะ วางแผนการมีลูกด้วยกันอะไรแบบประมาณเนี้ย เขาคิดไปไกลแล้วอะ แต่ว่า ความเป็นจริงมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะ เจ็ดดาบ ความเป็นจริงแล้วตัวเขาเองอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว The Lover ความรักมันยังอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในหัวใจของเขา เขายังมีความรักให้กับเรานะคะ แล้วก็เลิกรักไม่ได้ด้วยนะคะ แปดดาบมันคือความรู้สึก ที่มันลืมไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกแบบ ตัดใจไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ยังรักเราอยู่เสมอ คิดถึงเราอยู่เรื่อยๆนะคะ คิดถึงเราอยู่ตลอดเลยนะ พอมันตัดสินใจไม่ได้หรือความสัมพันธ์เนี่ยมัน มองไม่เห็นหนทางในการไปต่อ เขาก็เลือกที่จะหันหลังในความสัมพันธ์ นะคะ เลือกที่จะ เหมือนกับ ไม่แคร์ไม่สนใจ เลือกที่จะไปทำหน้าที่ของเขา ทิ้งคุณเอาไว้ให้อยู่คนเดียว ให้คุณงงเลยว่า เอ้า ทำไมเหมือนตอนแรกดูเหมือนจะรักกันดี แต่ทำไมอยู่ดีๆบทจะเทก็เทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาเลยเลือกที่จะหันหลัง ให้กับคุณนะ แต่คุณคือแฟนเก่าที่ เขารู้สึกเสียใจอะ เสียใจที่ ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ ทั้งๆที่ยังรักนะคะ อยากให้ เรื่องของเรา กับเขาอะมันเป็นจริงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะ อยากให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ Two of Cups นะคะ มันคือความดีงาม ความเข้ากันได้ และเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณคือคู่ของเขา แต่เวลามันไม่ถูกต้องนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คุณคือคนเก่า คุณคือคนรักเก่า คุณคือแฟนเก่าที่เขา ปรารถนา ที่เขารักมากๆนะคะ มากๆจริงๆนะ Queen of Wands The Sun เขายังคิดหาทางไม่ออกเลยค่ะว่า เขาจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะไปต่ออย่างไรดีนะคะ 7ดาบ 5ถ้วย 2ถ้วย เขาคิดถึงคุณเหลือเกินนะ เขายังลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ เขายังเสียดายกับ เรื่องราวที่ผ่านมา ความทรงจำต่างๆ เสียดายกับวันเวลาที่ เคยมีความฝันร่วมกันนะ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างใจ เขายัง คิดถึง ทั้งวันดีๆ แล้วก็วันที่ คุณกับเขาต้องแยกจากกัน คนคนนี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ ยังไง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ไม่มีทางที่ทำให้เขา ลืมคุณได้เลยนะคะ เขายังจดจำทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากสานความสัมพันธ์ใหม่ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้มันยังต้องเลือกความถูกต้อง ความเหมาะสม ความยุติธรรมนะคะ The Empress เข้ามา คุณยังเป็นคนที่เขาอยากจะจริงจังด้วยจริงๆ อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ The Devil ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ใช่เวลานี้อ่ะ มันยังไม่ถูกต้อง เขารอวันที่เขาจะเป็นอิสระนะ บี้ว่าเขาน่าจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วแหละ ตอนเนี้ย นะ และคุณคือน่าจะเป็นคนเก่าของเขาที่เขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอเวลาให้เขาตัดสินใจได้นะคะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ คุณยังเป็น The Empress คุณยังเป็นตัวจริง คุณยังเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ชาวกองนี้ ราศีสิงห์ กุม กรกฎพิจิกนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เธอสวยมากในสายตาฉัน รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโตจะกดอีกนานไหมง้อเหนือแล้วนะ มาดู Romance Angel Retreat Trust ใช่คุณกับเขาอะ Retreat มันคือไพ่ของความห่างไกลนะคะ มันมีเหตุให้ต้องห่างไกลจริงๆนะคะ You deserve love คุณไม่ต้องห่วงนะ คุณมีค่าคู่ควรกับความรักนะ มันเป็นดวงจริงๆที่คุณกับเขาต้องห่างไกลตอนนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะห่างไปตลอดนะ เดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ โอเค เราไว้เจอกันค่ะ ใครที่มีปัญหาอะไรมาปรึกษาเบื้องต้นฟรีได้ที่ LINE @barbiechisa ที่บาร์บี้ปักหมุดไว้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย